มะเหมี่ยวค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ คุณหมอวาของเรานะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆกรมแพทย์แผนไทยทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องของแบบคัดกรอง ก็เลยอยากจะเล่าเรื่องของโคโรนาไวรัสนิดนึง ไม่ทราบว่าพี่ๆน้องๆตรงนี้รู้จักโคโรนาไวรัสดีพอยังคะ มีท่านไหน เคยสัมผัสมันบ้างไหม <laughs> คงไม่มีใครอยากสัมผัสนะคะ ไม่มีใครอยากสัมผัส ที่จริงโคโรนาไวรัสเนี่ย มันมีมากับเราเนี่ยร่วม 80 ปีแล้วค่ะ มีมานานแล้ว เนาะ โดยที่กลุ่มใหญ่ๆอ่ะก็จะมีกลุ่มโคโรนาไวรัสพื้นฐานอยู่ 4 ตัว นะคะ 4 กลุ่มด้วยกัน ก็จะเป็นพวก OC 43 229E นะคะ แล้วก็ NL64 กลุ่มมันนะคะ HKU1 พวกนี้คือกลุ่มพื้นฐาน แล้วเสร็จแล้วพอต่อมาเนี่ยปี 2003 ก็จะพบว่า มันมีการเจ็บป่วย ด้วย โรคซาขึ้นมา คงพอนึกออกนะคะ ซาก็คือ Severe Acute Respiratory Disease นะคะ ความหมายของมัน มันบอกตรงตัวเลยเวลาที่เขาตั้งชื่อมาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าชื่ออย่างนี้เพราะบอกที่มาที่ไป หรือชื่อคนค้นพบนะคะ การแพทย์เราจะตั้งเอาตามแบบนี้ นะคะ อย่าง Severe Acute Respiratory Disease เนี่ย ก็เป็นภาวะที่เกิดโรคทางเดินหายใจแบบเฉียบพลัน ตัวนี้เกิดขึ้นมาปั๊บ ก็มีคนป่วยแบบกระทันหันเลยฉุกเฉิน 7-8 พัน และความรุนแรงของมันก็คือว่า คนตายเป็นพัน นะคะ ป่วย 7-8 พันก็จริง แต่ตายเป็นพัน นะคะ แล้วต่อมาจากตัวนี้ นี่ก็คือกลุ่มของโคโรนาเหมือนกันนะคะ พอถัดมาอีกไม่กี่ปีอ่ะ ก็จะเจออีกกลุ่มหนึ่งโคโรนาเหมือนกัน แต่ทีนี้ไม่ใช่ซาแล้วค่ะ ก็จะเป็นเมอร์ส นึกชื่อออกไหมคะเมอร์ส เมอร์สเนี่ยก็จะเป็นโรคที่มาจากแถบ ตะวันออกกลาง เพราะชื่อเขาก็บอกแล้วนะคะ เป็น Middle East นะคะ Respiratory Disease คือมาจากตะวันออกกลาง ทีเนี้ยพอมาถึงโคโรนาล่าสุด ทำไมถึงต้องเป็นโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ พอเขาเอาเชื้อไปตรวจเนี่ย เขาตรวจพบว่า เอ๊ะ หน้าตามันก็คล้ายๆนะ คล้ายๆโคโรนา4สายพันธุ์แรกๆที่บอกว่าเจอมีมานานแล้ว พอมาตรวจกับซาก็คล้ายๆอีกเหมือนกันนะคะ พอมาตรวจอีกทีนึง ก็คล้ายๆเมอร์สเหมือนกัน เขาก็เลยจัดว่าเป็นกลุ่มโคโรนาแต่ทีเนี้ยมันมีบางส่วนที่หน้าตาไม่เหมือน พันธุกรรมมันไม่เหมือนทีเดียว เขาก็เลยจัดเป็นกลุ่มโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ เวลาที่เขาตั้งขึ้นมานะคะว่าสายพันธุ์ใหม่จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วเขาก็มีการเทียบว่ามันมาจากอะไรก็ตาม ทีนี้ก็อยากจะฝากบอกไว้ว่าการที่โรคมันกลายพันธุ์ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นการที่ว่า เราเนี่ย ไปทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ธรรมชาติหรือไม่ใช่สิ่งที่ปกติ อย่างเช่นการกินค้างคาวอย่างเงี้ยค้างคาวไม่ใช่สัตว์ที่เอามาเป็นอาหาร นะคะแต่เราไปทานเข้า แล้วจริงๆค้างคาวเนี่ยจะมีเชื้อโคโรนาอยู่แล้ว นึกออกไหมคะ หรือคนที่ชอบไปกินพวกอาหารป่า แปลกๆอย่างเงี้ยก็จะนำโรคแปลกๆมาหาเราซึ่งเป็นอะไรที่มันผิดปกติ ไม่ใช่ธรรมชาติ แต่ทีนี้ถ้าถามว่าความรุนแรงเราเนี่ยขณะที่เราประสบปัญหาของการกระจายระบาดของโรคเนี่ยโดยส่วนตัวเองแล้วจะมองว่าถ้าเทียบกับ ซาร์หรือเมอร์สเนี่ยจะเห็นว่าความรุนแรงอ่ะ มันไม่เท่ากันแต่การระบาดของเราตอนนี้ มากอยู่ถูกไหมคะ ทั่วโลกเลยก็ประสบปัญหาคนเป็นแสนเป็นล้านของเราตอนนี้ก็เป็นหมื่น แต่ความรุนแรงเนี่ย มันไม่เยอะ อย่างซาร์นี้คือคนเป็นไม่กี่พันแต่ตายเยอะคิดเป็นอัตราตายแล้ว 30% ของผู้ที่ป่วย นะคะ แต่ถ้ายังไงก็แล้วแต่ การยุติการระบาดของโรคเนี่ย เราต้องยุติที่ต้นตอ พูดง่ายๆว่าถ้าเราประสบคนไข้ที่เกิดโรค นะคะและเราหยุดยั้งได้ณรายที่1มันจะไม่เกิดรายที่2เหตุที่เกิดการระบาดเนื่องจากว่า เราเนี่ยไม่สามารถยับยั้ง รายที่1ได้1จึงไปแพร่ให้อีก3นะคะการระบาดจึงเกิดขึ้นพอ3ก็จะกลายเป็น9รายถูกไหมคะไปอีก3พอ9เสร็จไปอีกถูกไหมคะ9 3 27ทีนี้พอคนติดไป100มันจึงได้กลายเป็นหมื่นนี่คือสาเหตุของการระบาด แต่ถ้าถามว่าการป้องกันดูแลจริงๆแล้วในโรคของทางเดินหายใจมีหลักง่ายๆค่ะการดูแลเนี่ย อันดับแรกดูแลเหมือนไข้หวัดใหญ่ทั่วไปเลย นะคะ อาการของโคโรนาเนี่ย มันเป็นโรคทางเดินหายใจอย่างหนึ่งการดูแลหรือป้องกัน ก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ อันดับแรกก็คือการใส่แมส นะคะใส่หน้ากากอนามัยนี่แหละ เพื่อไม่ให้การฟุ้งกระจายมาสู่กัน นะคะ ระยะห่างที่เราอยู่ด้วยกัน ตัวนี้จะช่วย อันดับที่2ที่เราจะต้องทำคือการล้างมือ ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือให้สะอาด เพราะมือเนี่ยจะเป็นต้นตอของการติดเชื้อ ถ้าเราไปสัมผัสเชื้อมา แล้วเรามาจับหน้า เกิดคันตรงคิ้วขึ้นมาถูๆปั๊บใกล้ไหมคะ ใกล้ทางเดินหายใจเราไหม ติด เกิดขยับแมสนิดเดียวไปที่หน้าไหมคะ ไปแล้วก็ติด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยได้ก็คือการล้างมือบ่อยๆนะคะ อันดับ3ที่อยากจะให้ช่วยกัน แชร์ความรู้ไปสู่ประชาชนก็คือของ การที่ไม่เข้าไปอยู่ในที่ชุมชน นะคะ ลดการแออัด social distance ทั้งหลาย ตัวนี้สำคัญนะคะ เคยนิสัยชอบเดินห้าง ไปทานอาหารตามร้านอาหาร ลดละเลิกตอนนี้นะคะ ไม่เคยเป็นแม่บ้านก็อาจจะทำอาหารง่ายๆในบ้าน เพื่อลดการระบาดนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ เราทำในสิ่งเหล่านี้นะคะ เราก็ ไม่ไปอยู่ใน ที่ต่างๆที่เรารู้ว่าเสี่ยง เรารู้แล้วว่าที่นี่ล็อกดาวน์เราควรไปไหม บางเรื่องที่สามารถที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงได้ เช่น ติดต่อทางไปรษณีย์ได้ ตอนนี้เนี่ย มันก้าวหน้าไปกว่าอดีตเยอะ คิดถึงคุณแม่ คิดถึงคุณลูก ลูกคิดถึงคุณแม่ เราสามารถวิดีโอคอลได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เข้าใจความจำเป็นตรงนี้ เราก็คอลคุยกัน อาจจะไม่เดินทางไปหา เพราะว่าสาเหตุตอนนี้คือการนำพาไป เราเดินทางไปปั๊บไปเยี่ยมความคิดถึงของเราอะกลายเป็นว่าเราเอาโรคไปสู่คุณแม่เราด้วย นะ คุณลูกก็มาสู่คุณแม่ คุณแม่ไปสู่คุณลูก เพราะความคิดถึง เราไม่รู้หรอกค่ะว่าระหว่างที่เราเดินทางไปเนี่ย เราจะเจออะไร จะเจอกับเชื้อตอนไหน มันบอกไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้น3อย่างหลักๆเลย แล้วก็มีอย่างอื่นประกอบไปเนี่ย มันเป็นแนวทางการดูแลโรคที่ติดเชื้อทางเดินหายใจ ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดปกติ นะคะ หรือจะซาร์หรือจะเมอร์ส หรืออะไรมาก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เราใช้หลักง่ายๆตามนี้